ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องครับผมมาติดตามหวยหุ้นครับพี่น้องครับ เป็นหวยหุ้นฮานอยเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับผม ครับ พี่น้อง FC หลายท่านเนาะครับเนาะ ครับ กะคอมเมนต์เข้ามาครับผม ครับ ก็อยากให้ลงทุกมื้อครับผม บ่าวแหลมก็จะลงพยายามเนาะครับเนาะ ครับ ลงให้ทุกมื้อ เพราะว่าครับ หวยฮานอยนี่ถือว่าเป็นหวยที่มีหลายตัวแต่กะบ่ได้ยากเนาะครับเนาะ ในการคำนวณครับ หวยหุ้นนี่พี่น้องครับ ลองสังเกตตามสถิติของหวยหุ้นเด้อครับผม ครับ หวยหุ้นนี่จะขยับบ่เยอะครับผม ครับ พี่น้องลองเอาแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ของแต่ละมื้อแต่ละมื้อนำมาเทียบเคียงกับผลหวยที่ออกครับ ของแต่ละมื้อคือกัน พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าครับ เวลาที่ไปนี่ครับ จะขึ้นแต้มลงแต้มบ่เยอะเนาะครับเนาะ เพียงแต้มเดียวครับผม ครับ จะขึ้นจะลงหรือจะอยู่ครับ บางครั้งก็อยู่แล้วก็มาประกบกันเลยครับ พี่น้องหัดสังเกตดูๆ ครับ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดเนาะครับเนาะ คร้านสังเกตครับ พี่น้องก็เข้ามากดติดตามครับผม กับทางช่องของบ่าวแหลมพารวย บ่าวแหลมนี่จะเป็นคนสังเกตให้พี่น้อง FC เองครับผม เพื่อจะนำเนาะครับเนาะ กับสถิติครับผม แล้วก็ความน่าจะเป็นครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ครับ สำหรับมื้อวานเนาะครับเนาะ หวยฮานอยบ่าวแหลมกะให้พี่น้องไปกะจะมีพิเศษปกติ VIP ครับผม ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ ครับ กาชาดเฉพาะกิจแถมให้พี่น้อง FC ครับผม เพราะว่าสถิติ 2 ตัวนี้ก็ถือว่าเดินดีครับ น่าเสียดายอยู่ตัวหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ครับ ก็ได้คำนวณไว้แล้วเนาะครับเนาะ ครับ คำนวณได้ 3 คู่ครับ ของฮานอยกะบ่าวแหลมกะบ่ได้ลงให้เป็นคลิปเนาะครับเนาะ ครับ กะเสียใจอยู่เพราะว่าเข้าเต็มๆ เลยคือกันครับ ตัวนั้นก็เลยครับ บ่าวแหลมสิมีหวยหุ้นของแต่ละมื้อคือในระหว่างวันครับผม จะมีสถิติที่เดินดีเนาะครับเนาะ อยู่หลายตัวครับผม ครับ ครับ สำหรับครับผม ครับ ผลของหวยเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกัน กาชาดครับพี่น้องครับ กาชาดเนาะครับเนาะ จะออกก่อนเลยครับผม ครับ เบิ่งกันครับผม ครับ สำหรับผลหวยกาชาด ผลที่ออกมาครับผม ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับผม ครับ ผลหวยกาชาดเมื่อวานนี่ออก 174 ล่าง 15 ครับ บ่าวแหลมครับผม ให้พี่น้องไปเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ เพียงสองคู่ครับ ก็คือเด่น 4 ครับพี่น้อง เด่น 4 นะครับเนาะ เข้าเต็มๆ เลยสายวิ่งสายรูดครับผม ครับ จับคู่เนาะครับเนาะ ครับ ให้เพียงสองคู่ 44 กับ 47 ครับผม ครับ เลขออก 74 เนาะครับเนาะ ครับ ดีใจครับผมสำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมคลิปแนวทางของบ่าวแหลม ครับ สำหรับเฉพาะกิจเนาะครับเนาะ ครับ ฟัน 5 กะหลุดไปครับผม เลขที่ออกเนาะครับเนาะ เฉพาะกิจ 68498 ครับผม 68498 อ่ะ มาเบิ่งต่อไปเลยพี่น้อง ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ หวย ครับ สำหรับครับผม ผลเมื่อวานนี่พี่น้อง ครับ ของพิเศษครับผม ครับ ผลเมื่อวานของพิเศษ อ่ะ พี่น้องมองเห็นกันเนาะครับเนาะ ครับ พิเศษครับผม ก็ได้ออกไป 32744 เนาะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งครับผม บ่าวแหลม ฟันให้พี่น้องครับผมก็คือ 1 กับ 2 ครับผม สายรูดผ่านครับพี่น้องครับ จับคู่หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ครับ ปกติ 49315 ครับผม ครับ บ่าวแหลมจับเลขหน่อยคู่ ดังนั้นเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ก็อย่าลืมครับผม ครับ วิ่งรูดเป็นสำคัญเลยเด้อพี่น้อง ครับ สายวิ่งสายรูดผ่านเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าจับคู่หลุดไปบ่ถึงครับพี่น้อง 1112 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับ VIP ครับผม ครับ ฮานอย VIP 82934 ครับ บ่าวแหลมก็วิ่งให้ที่ 1 กับ 2 เนาะครับเนาะ ครับ กลับมาที่เลข 2 ครับผม เมื่อวานนี่ครับผม เลข 2 นี่เนาะครับเนาะ ตัวรองครับผมมาถึงสองหน่วยครับ มาถึงพิเศษและกับ VIP ครับ แต่ว่าตัวเด่นมาหน่วยเดียวครับ ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะ เด่นบ่ถืกตัวครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ เข้ามากันแล้วครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตาม ให้กับทางช่องของบ่าวแหลมพารวย บ่ควรพลาดกันเลยครับพี่น้อง ครับ ตั้งแต่ลงคลิปมาให้เนาะครับเนาะ ครับ 4 มื้อครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อ ครับ ก็คือสถิติย้อนให้เบิ่งครับ 4 งวด 5 งวดแล้ว เข้าทุกมื้อเนาะพี่น้อง ครับ ท่านใดสนใจเนาะครับเนาะ ครับ ติดตามครับ หวยฮานอยกันอยู่แล้วครับผม หรือว่ามองหาครับ สำนักที่มีแนวทางของหวยฮานอยครับ บ่าวแหลมนำมาฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ ซอยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแหลมกันนำเด้อครับผม ขอกราบขอบพระคุณครับผม พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ครับผม ครับ อ่านแล้วก็ชื่นใจเนาะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานของบ่าวแหลม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ กะเข้ามาแล้วกะมาติดตามเนาะครับเนาะ ผลงานของบ่าวแหลมครับผม ครับ พี่น้องทางบ้านครับผม ตัวใดบ่ชัดเจน ขัดข้องติดขัดตรงใดเนาะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมลงคลิปครับผม ครับ รวมแม้กระทั่งคำเว้าครับผม ต้องขออนุญาตพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม คอมเมนต์เข้ามาติเตือนแนะนำเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมจะได้ปรับปรุงตัว ครับ สำหรับครับผม บางครั้งเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นเงืองักครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกติเด้อครับผม ของการคำนวณตัวเลขแนวทางครับ อยู่กับตัวเลขหลายๆ บางครั้งก็เฮ็ดให้เฮาเบลอครับพี่น้องครับ เพราะว่าคำนวณอยู่เบิดมื้อครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ กะวันอังคารครับผม วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ฮานอยรวมครับผม ครับ ฮานอยรวมเนาะครับเนาะ ครับ ขออนุญาตใส่โลโก้นิดนึง บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ถ้าสมมุติว่าการวางของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งแล้วดูบ่ชัดเจนพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับผม เพราะว่าหาลางเทื่อเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็พยายามที่จะหาวิธีการวางให้มันดูง่ายๆ ครับ มาเบิ่งเลขวิ่งกันเลยครับผม บนล่างเลยเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด ครับ บนล่างวิ่งรูด สำหรับเลขวิ่งครับผม บ่าวแหลมก็ให้ไปสองตัวคือเก่าเนาะครับเนาะ วิ่ง 4 กับ 5 เด่น 5 รอง 4 ครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาตไฮไลท์เอาไว้ให้พี่น้อง FC ท่านใดตาบอดสีเนาะครับเนาะ ก็ต้องคอมเมนต์เข้ามาบอกเด้อครับผม ครับ ให้ใส่สีบ่ให้ใส่สี ครับ สิแคปหน้าจอก่อนพี่น้องเพิ่นครับ <laughs> เอามาเบิ่งครับผม สำหรับตัวเด่นกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทาง มีหน่อยคู่ครับผม ครับ มีบ่หลายคู่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเด่นก็จะมี 53 54 ครับผม ครับ 53 54 นี่เป็นตัวเด่นเด้อพี่น้อง ครับ 53 54 ขออนุญาตเนาะครับเนาะ ไฮไลท์นิดหนึ่ง ครับ ครับ มาเบิ่งตัวรองกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรอง ตัวรองก็จะมี 41 42 ครับ พี่น้อง FC ครับผม ครับ สำหรับกาชาดกับเฉพาะกิจ ยังจะสนใจกันหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ครับ ก็อยากให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามากันแน่ เพราะว่าคันลงให้กะหาพี่หาน้องบ่สนใจเนาะครับเนาะ ครับ เอา พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันก่อนครับผม ครับ เพื่อบ่ให้มันดูแบบว่าบ่สวยงามเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอเอาไว้ครับผม ครับ อย่าลืมครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมท่านใดบ่ทันกดติดตาม ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนกดติดตามกันเอาไว้ ครับ ฝากอีกนิดนึงนะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ครับ หวยสถิติที่เดินดีครับผม สถิติที่เดินดี ก็สิมีกาชาดและก็เฉพาะกิจเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเอาไว้มุมเดิม กาชาด วิ่ง ครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ มีเข้าและมีหลุดเด้อครับผม บ่แม่นเข้าคู่มื้อเด้อครับพี่น้อง ครับ วิ่ง 0 มองออกบ่เนาะพี่น้อง FC สีเดียวกันโพด ครับ วิ่ง 0 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็จะมี 06 03 อ้าว เพียงสองคู่พี่น้อง ครับ เอาไปลุ้นสองคู่ ครับ เฉพาะกิจ วิ่ง วิ่ง 9 96 แล้วก็ 99 นะครับเนาะ ครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ครับ อย่าลืมนะครับเนาะ กดติดตามกันเอาไว้ อันที่มาร์กไว้ให้นี่คือเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องครับ เป็นตัวเด่นครับ เด่นคู่หนึ่ง รองคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ เอา ขอบบุญขอบคุณครับผม พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ ก็มาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ รอลุ้นครับผม ช่วงเย็นครับพี่น้อง ครับ 4 โมงเย็นครับผม ครับ ก็จะเริ่มเนาะครับเนาะ ครับ เริ่มที่พิเศษ เริ่มที่ปกติ เริ่มที่ VIP ครับผม สำหรับกาชาดเนาะครับเนาะ ครับ ขอประทานอภัย บ่าวแหลมลำผิดครับพี่น้อง ครับ เริ่มที่กาชาดครับผม กาชาดเฉพาะกิจก่อนครับพี่น้อง ช่วง 4 โมงเย็นครับ หลังจากนั้นไป 5 โมงเย็นครับผม จั่งค่อยจะแม่นเนาะครับเนาะ พิเศษ ปกติ VIP ครับ เว้าผิดมาแต่แรกเด้อพี่น้องครับ ขอกราบประทานอภัย ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคนครับผม ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมผลงานของบ่าวแหลมพารวยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม